สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน หายจากคลิปยาวไปนานนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาทำคลิปยาวบ้างดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลีฟวัลเลย์ นะคะ เพชรบุรี อยู่เข้ามาทางแถวแถวหนองหญ้าปล้องอะค่ะ เรามากันสามวันสองคืนนะคะ สบายเลยก็ถือโอกาสนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้เราไม่มีโปรแกรมใช้รถนะ นี่เลยทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เข้ามา เออเขาทำสวยดีอะเคยต้นนี้เนี่ยเคยเห็นบ้านย่าพี่ต้อมนะปลูก มันปลูกง่ายนะ เนี่ยไอ้ต้นเนี่ย มันไม่ใช่ลีลาวดีนะ ถ้าตีลีลาวดีมันจะเป็นอันข้างบนเนี่ยเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าต้นอะไร แต่ว่าสวยนะเขาดูเขาทำไปนู่นเลย ปลูกติดง่ายด้วยนะคะ เคยเห็นอยู่บ้านย่าพี่ต้อมอะก็ปลูกปลูกปลูกเยอะมาก นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในรีสอร์ทนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูตรงสะพานตรงนู้น สามารถมองไปเห็นวิวแบบสวยอะ่ะ แล้วตรงนู้นน่ะ มองไปเห็นเขื่อนเขื่อนอะไรนะ เขื่อนแม่ประจันเหรอ น่าจะใช่ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนตรงนู้นเนาะไปเลย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ลมแรงมาก ตรงนู้นเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นวัดอะไร นี่ถ้าเป็นตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็นเขื่อน ตามที่เรากดเข้าไปดูเนาะ มันจะเป็นเขื่อนแม่ประจันนะคะ แต่ทำไมไม่มีน้ำไม่รู้อะนี่ก็จะเป็นบริเวณภายในรีสอร์ทนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพักเนาะ ห้องพักทองกวาวช่อม่วง ประมาณนี้นะคะ อากาศดีมากทุกคน ลมแรงมาก ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงลมนี่เลย ธรรมชาติจริงๆค่ะ อยู่ติดเขา มองไปทางไหนก็เขียวชอุ่มนะคะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าตรงนั้นคือวัดอะไร อันนั้น อันนั้นเป็นเศียรนะ เป็นพระนอนนะ โอ้ ลมแรงมาก อันนี้ก็จะมีสะพานนะคะ สะพานเพื่อเชื่อม เชื่อมจากฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะคะ ก็เหมือน ให้ลูกค้าเดินผ่านมาทางนี้เลย ส่วนรถเราก็จอดอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่เห็นเหลืออยู่สองคันไม่ใช่เลยนะ พี่ชนไปทำธุระค่ะ ก็จะเชื่อมมา ทางนี้นะคะ สามารถเชื่อม เดินเชื่อมกัน เวลาลูกค้าออกจากห้องประชุมหรือกินข้าวก็ ออกทางนี้ได้เลย ขึ้นลงบันไดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็จะต้องเดินอ้อมไปข้างข้างหน้า ล็อบบี้ อากาศดีนะคะ เป็นธรรมชาติดีด้วย มีสระว่ายน้ำ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหาร นะคะ แล้วก็แหม เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งละเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้น อากาศดีนะคะทุกคน ลมแรงมาก ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ถ้าออกไปร้านค้า พวกเซเว่นเซเว่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ แต่ถ้าออกไปร้านค้าก็ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เพราะขามาก็คือจับ จี พี เอส ดูแล้วมองเห็นร้านค้าอยู่ ตรงทางเลี้ยวนะคะ ทางเลี้ยวเข้ามา มีร้านค้า ก็เหมือนเข้ามาแบบผ่านหมู่บ้านเข้ามาค่ะ แต่ตรงนี้ ไม่มีอะไร แต่ถ้าไปทางนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็ประมาณกิโลนึง มีจักรยานก็ปั่นไปได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> เขาจะปั่นไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารถคันคันของแบ๊กก็มีจักรยาน มาที่นี้ก็จะมีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมีไฟต่อนะคะ ก็จะมีห้องคนขับแต่จะเป็นห้องพัดลมนะคะ แต่เราก็นอนบนรถกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีข้าวให้ทุกมื้อนะคะ ก็ยังดีเนาะยังมียังมีข้าวให้ โอเค สวยอ่ะ ชอบ เราก็จอดกันอยู่นี้นะคะสองคัน ก็ยังพักผ่อนกันเหมือนเดิมอุ้ย ใช่ต้นมะขามไหม มะขามอ่อนด้วย เสร็จแล้วเสร็จโจร <laughs> โหมะขามอ่อนด้วย เอายังไงวะเนี่ยแต่มันไม่มีไม้อ่ะ เต็มต้นเลยอ่ะ ดูดิ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมการกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็ ยังอยู่หน้ารถกันอยู่นะคะ ยังไม่ออกมา